เหรียญยี่สิบห้าตังค์พิมพ์บางแบบนี้สภาพใหม่ๆผมรับซื้อถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ กราบสวัสดีครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับปีสองพันห้าร้อยพิมพ์บางนะครับที่สภาพ ยู เอ็น ซี สภาพใหม่เนี่ยผมรับซื้อถึง หนึ่งแสน บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมจะอธิบายนะครับข้อตำหนิและข้อแตกต่างนะครับเหรียญธรรมดากับเหรียญพิเศษนะครับเรามาเริ่มดูกันนะครับ อันนี้คือ เหรียญตัวธรรมดานะครับเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับยี่สิบห้าสตางค์นะครับแบบนี้นะครับตาโล่นะครับพศสองพันห้าร้อยเหมือนกันนะครับด้านหน้าเนี่ย จะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ข้างนี้จะเป็นร่องเฟืองแบบนี้นะครับ เรามาดูตัวพิเศษกันนะครับ ตัวพิเศษเนี่ยด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกันเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันนะครับรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับ นี่แล้วเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังจะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ตาโล่แบบนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ แต่เนี้ยคือตัวพิเศษนะครับ เลขสองกับเลขห้าจะไม่ชิดกันแบบนี้พิมพ์บางแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูตัวธรรมดานะครับมาเทียบกัน ตัวธรรมดาเนี่ย เลขสองกับเลขห้าจะชิดกันและหนากว่านะครับและมีข้อตำหนิอีกอย่างนึงครับคือตรงพอพานนั่นเองนะครับ พอพานเนี่ย กระทาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมจะอยู่ตรงกลางพอพานเลยครับนี่ผมมาส่องกล้องให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหม คาถานี่อยู่ตรงกลางพอพานเลยนะครับ ข้อนี้คือคาถาอยู่ตรงกลางพอพานเลขสองเลขห้าจะไม่ชิดกันแบบนี้นะครับ มาดูตัวธรรมดานะครับ ธรรมดาเนี่ย เลขสองกับเลขห้าเนี่ยตัวหนานะครับชิดกันนะครับ และกระทาเนี่ยจะอยู่ตรงหางพอพานนะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางพอพานนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะได้หายข้อสงสัยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อตำหนิแบบที่ผมบอกเป๊ะเนี่ย เลขสองกับเลขห้านะครับห่างกันกระทาอยู่ตรงกลางพอพานนะครับสภาพใหม่ๆผมรับซื้อถึง หนึ่งแสน บาทนะครับเพื่อนๆราคาเนี่ย แล้วแต่สภาพด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ